สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องที่ไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง การไล่แมลงศัตรูพืชในสวนพืชผัก ถ้าบ้านใครมีสวนพืชผักนะครับ ปลูกพืชผักไว้ในสวนเล็กๆ ลองใช้สิ่งนี้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ เพราะว่าในการใช้สารชีวภาพที่ไม่ใช่สารเคมีในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช บางชนิดนะครับสำหรับสารชีวภาพอาจจะไม่ได้ผล หรือเราอาจจะใช้เป็นเวลานานจึงจะได้ผลนะครับ แต่ลองมาใช้วิธีนี้เลยครับ และใช้สูตรนี้ในการไล่แมลงศัตรูพืช ใช้ได้ผลดี ราคาประหยัด เราหาได้ง่าย ๆเลยครับ ถ้าบ้านใครมีสวนพืชผัก ลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับ ในการไล่แมลงในสวนพืชผักแล้วนะครับ สวนเล็กๆ เราใช้เพียงแค่นี้ก็พอครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้น้ำยาสำหรับไล่แมลง ถ้าเป็นสารเคมีก็จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สารชีวภาพ สารชีวภาพเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำจึงจะได้ผล แต่สำหรับสูตรนี้นะครับ เราใช้เพียงครั้งเดียวเห็นผลเลยครับ เราฉีดตอนช่วงเย็นนะครับ หรือฉีดพ่นตอนช่วงเย็นไปที่สวนพืชผักเรานะครับ แต่เราจะต้องฉีดให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพราะว่าสารชีวภาพถ้าเราใช้จำนวนน้อยอาจจะไม่ได้ผล แต่ถ้าเราใช้จำนวนมาก และใช้เพียงครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วครับสำหรับสูตรนี้ถ้าสูตรไหนไม่ได้ผลนะครับ ลองใช้สูตรนี้ในการไล่แมลงศัตรูพืช ในสวนพืชผักของเราได้ครับ ในการใช้ตัวนี้นะครับเป็นกาแฟดำกาแฟดำนี้นะครับ ถ้าเราดื่มกินไม่หมดเวลาช่วงเช้านะครับ หรือถ้าบ้านเรามีกาแฟซองที่เป็นกาแฟดำหรือกาแฟที่เป็นกากกาแฟ เรานำมาใช้แบบนี้ได้เลยครับ เราผสมน้ำเพียงนิดหน่อย และใช้ร่วมกับน้ำยาล้างจานทำแบบนี้เลยครับ เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าที่อยู่ในกระป๋องป๊อกกี้ และเทกาแฟดำลงไปเลยครับ เมื่อเราใช้กาแฟดำเทลงไปแล้วนะครับ จะจำนวนมากหรือน้อย เราก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นจำนวนมากยิ่งดีเลยครับสำหรับเศษกาแฟหรือกาแฟดำและมาใช้ร่วมกับน้ำยาล้างจาน เทใส่ลงไปเลยครับ เราจะใช้น้ำยาล้างจานเพื่อไปจับตัวแมลงนะครับ และไปจับใบพืช เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชจะมาลุกลานสวนพืชผักแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำยาล้างจานนี้นะครับ จะไปช่วยในการออกฤทธิ์สำหรับกาแฟ ในกาแฟจะมีคาเฟอีนและกลิ่นของการเผาไหม้ เมื่อแมลงหลาย ๆ ชนิดได้กลิ่นของกาแฟเข้าไปนะครับ ก็จะไม่ก้ำกายสวนพืชผักของเราอีกต่อไปเลยครับ จะนำไปฉีดพ่นนะครับ เราจะต้องเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำดำๆแบบนี้นะครับสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่สวนพืชผักของเราได้ผลดีเลยครับลองนำไปใช้ดูได้ครับถ้าใช้สูตรอื่นไม่ได้ผลลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับได้ผลแน่นอนถ้าเราใช้สูตรอื่นในการไล่แมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักของเราไม่ได้ผลนะครับลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับได้ผลดีเลยครับ ในการฉีดพ่นเราใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดและไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ถ้าใช้สูตรอื่นไม่ได้ผลนะครับลองใช้สูตรกาแฟและน้ำยาล้างจานในการไล่แมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักของเราได้เลยครับ เราใช้เพียงครั้งเดียวแล้วเรากลับมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีนี้ได้ผลดีและเห็นผลดีเลยครับ ในการฉีดพ่นในการไล่แมลงศัตรูพืชนะครับสารชีวภาพนี้นะครับเราจะต้องใช้ฉีดพ่นในทั่วต้นพืชเลยนะครับเพราะว่าสารชีวภาพไม่ใช่สารเคมีในการออกฤทธิ์จะเบาบางและไม่เข้มข้นเหมือนสารเคมีนะครับและเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำจึงจะได้ผลครับ เมื่อต้นพืชของเรานะครับโดนศัตรูพืชเข้าลุกลานมากัดใบพืชแบบนี้และทำลายต้นพืชของเราเราใช้สูตรนี้เลยครับในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ถ้าสูตรอื่นไม่ได้ผลนะครับลองสูตรนี้ได้เลยครับเพียงครั้งเดียวเห็นผลไวเลยครับ ฉีดไปที่ใบพืชให้ชุ่มๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าน้ำยาล้างจานจะไปเพิ่มประสิทธิภาพของกาแฟ โดยการไปจับที่ใบพืชแบบนี้นะครับและเมื่อแมลงศัตรูพืชมาลุกลามต้นพืชหรือมากัดใบพืชนะครับก็จะได้กลิ่นของกาแฟแมลงศัตรูพืชไม่ชอบและจะห่างไกลจากต้นพืชเราเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้กาแฟและน้ำยาล้างจานในการไล่แมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักเรานะครับ และสำหรับต้นพืชที่แมลงศัตรูพืชไม่มารบกวนนะครับเราก็สามารถใช้น้ำยาตัวนี้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชได้เลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทยพี Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิทยพี Channel ครับผมสูตรอื่นไม่ได้ผลแต่สูตรกาแฟและน้ำยาล้างจานในการไล่แมลงศัตรูพืชเห็นผลไวเลยครับลองใช้ดูได้สำหรับสวนเล็กๆและถ้าเป็นสวนใหญ่ๆนะครับเราเพิ่มจำนวนสูตรนี้หรือน้ำยาสูตรนี้เข้าไปผสมกันเลยครับเห็นผลไวเลยครับ